สวัสดีครับ พวกคุณเคยได้ยินเพลงนี้ไหมครับ หรือจะเป็นตุ๊กตาหน้าตาแบบนี้ หรือ gameplay อะไรแบบนี้ พวกมันมาจากซีรีส์ที่เรียกว่า Touhou Project ครับ Touhou Project ซีรีส์นั้นเป็นเกม shooting bullet hell หรือที่เรียกกันว่าดันมาคุ พัฒนาโดยสมาชิกเพียงคนเดียวของทีมเซี่ยงไฮ้อลิสอย่างคุณซุน ที่เป็นทั้งผู้พัฒนา ผู้เขียนบท และผู้แต่งเพลงให้กับเกมซีรีส์นี้ ปัจจุบันตัวเกม Official ก็ได้เดินทางมาถึงภาคที่ ยี่สิบ กันแล้ว โดยที่ตัวเกมภาคแรกนั้นได้วางจำหน่ายมาตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด ใช่ครับ ยี่สิบแปด ปี ในส่วน gameplay หลักนั้น ผู้เล่นจะต้องออกเดินทางฝ่าห่ากระสุนนรกไปตาม stage ต่างๆ ที่เกมกำหนดขึ้น เพื่อหาสาเหตุและหยุดเหตุการณ์อันน่าพิสดารที่จะเกิดขึ้นในแต่ละภาค ซึ่งบอสที่ปรากฏในเกมนั้นจะมีตั้งแต่มนุษย์ธรรมดา โยไค ปีศาจ หรือแม้แต่เทพเจ้า โดยที่บอสแต่ละตัวก็จะมี pattern กระสุนเป็นของตัวเอง บ้างก็อาจจะง่ายหรือพอเล่นได้ ไปจนถึงยากระดับที่ว่า เกมมันทำให้คนเล่นจริงๆนะเหรอ ส่วนที่ทำให้เกมเป็นที่น่าประทับใจก็คือ เนื้อเรื่อง ตัวละคร และเพลงประกอบที่ยอดเยี่ยมมากๆ ตัวละครบอสที่เราได้ต่อสู้ในแต่ละ stage นั้น มักจะมีเหตุผลของตัวเอง บ้างก็เพื่อวัดฝีมือ บ้างก็เพื่อปกป้องสิ่งสำคัญ หรือบ้างก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเหตุการณ์เลย แต่สิ่งที่ทุกบอสนั้นมีเหมือนกันก็คือ เพลงประกอบบอส fight ที่เป็นเอกลักษณ์ และรูปแบบกระสุนอันงดงาม แฟนคลับของโทโฮเองนั้นก็ไม่ธรรมดา อย่างที่เราจะเห็นได้ตามสื่อต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นแฟนอนิเมะ แฟนเกม fan art หรือ แถมทาง Official ของโทโฮนั้นก็ยังมีการปล่อยตัวเกมภาคแยกที่ไม่ใช่ดันมาคุออกมาเป็นครั้งเป็นคราว รวมถึงงาน spin-off ที่ให้แฟนๆได้ตามอ่านกันอีกด้วย นี่ก็จะเป็นภาพรวมคร่าวๆของ Touhou Project นั่นเองครับ หากสนใจในเรื่องหรือเกมก็สามารถไปลองเล่นหรือตามอ่านกันได้ผ่านช่องทางต่างๆเลย หรือจะให้ผมเล่าเพิ่มเติมในเรื่องไหนก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับสำหรับวันนี้ผมต้องลาไปก่อน ขอบคุณครับ